คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทาโร่นะวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงเดือนตุลาคมของชาวลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลนั่นเองนะมาดูกันว่าชาวลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลในเดือนตุลาคมจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ สับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกนะคลิกLine Official เนาะลิงก์ที่ด้านล่างใน description นะแล้วก็ไปจองคิวกันก่อนนะคะ มาดูกันเลยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะทุกๆช่องทางเลยจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของแม่หมอเลยในทุกๆ channel เลยทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะคะ มาดูกันค่ะว่าในเดือนตุลาคมชาวลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลจะเป็นอย่างไรดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีราศีคือวันเกิดลัคนาจะผูกเวลาเกิดไปด้วยนะใครยังไม่รู้ในส่วนของลัคนาของตัวเองไปผูกดวงกันได้ไหมหมอแปะลิงก์ไว้ให้นะก็ลองไปดูนะไปเทียบตารางดูนะคะ ใบแรกมาต้องบอกเลยว่าในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะเหมือนคุณจะได้เที่ยวได้พักผ่อนได้หย่อนใจบ้างแล้วนะหลังจากที่เหนื่อยล้ามาเยอะแยะมากมายจะได้พักผ่อนหย่อนใจกันบ้างแล้วแต่อย่างไรก็ดีนะในการทำงานหรือทำ สิ่งใดๆก็แล้วแต่อย่าประมาทเป็นดีนะมันเหมือนกับว่าจะผิดจะพลาดอะไรก็เพราะตัวเราเพราะฉะนั้นแล้วมีสติในทุกๆย่างก้าวมีสติในทุกๆการกระทำทุกๆอย่างเนาะในส่วนของเรื่องของสุขภาพระวังนิดนึงในเรื่องของหกล้มหกลุกอุบัติเหตุเล็กน้อยนะบางครั้งบางทีคุณแบบหลั่นล้ามากก็อาจจะไม่ได้ทันระวังตัวก็เป็นไปได้เหมือนกันอ่ะต่อมาค่ะใบที่2กันบ้างเป็นอย่างไรกันบ้างในเรื่องการเงินต้องบอกว่าช่วงเวลานี้การเงิน อาจจะมีนิ่งบ้างเงียบบ้างอะไรบ้างแต่มันก็โอเคนะไม่แย่ไม่ได้ดีเวอร์แต่ก็ไม่ได้แย่นะมันเหมือนกับมีอะไรดีๆเข้ามาตลอดเวลาประมาณนั้นแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูด้วยนะผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะทำให้คุณมีการเงินมีรายได้ที่ดีก็เป็นไปได้เหมือนกันต่อมาในเรื่องของเพื่อนฝูงพี่น้องเป็นอย่างไรคุณน่าจะอยู่รายล้อมรอบตัวคนเก่งนะช่วงเวลานี้เหมือนกับว่ารายล้อมรอบตัวคุณมีคนเก่งเยอะนะตัวคุณเองก็เก่งด้วยนะมันสนับสนุนส่งเสริมกันนะให้คุณมีโอกาสเจริญเติบโตในหน้าที่การงานหรือสิ่งต่างๆที่คุณจะกระทำนะต่อมาค่ะเรื่องของความมั่นคงกันบ้างเป็นอย่างไรช่วงเวลานี้ความมั่นคงมีนะจากความสามารถของคุณเหมือนกับว่าในเรื่องของความมั่นคงนะมันเหมือนกับว่าอาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างบางครั้งบางทีหรือว่ามีสิ่งที่ต้อง บริหารจัดการหน่อยแต่คุณบริหารจัดการได้นะ มีโอกาสมีบ้านรถที่ดินทรัพย์สินอะไรต่างๆด้วยการบริหารจัดการของคุณเนี่ยแหละรวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงเวลานี้มันเหมือนกับว่าเขาอาจจะ มีอะไรบางอย่างที่อาจจะต้องให้เราช่วยเหลือก็ได้เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็ในส่วนของ ลูกหลานบริวารนะช่วงเวลานี้ลูกหลานบริวารอาจจะแบบมีความอึดอัดใจอะไรบางอย่างเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในการสื่อสารอะไรต่างๆก็ค่อยๆสื่อสารค่อยๆเจรจาแล้วกันเขามันเหมือนกับว่าเขาอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างให้เราต้องช่วยแก้ช่วยไขอยู่นะหรือคุณเองอาจจะมีความอึดอัดใจอะไรบางอย่างกับคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะคะเป็นไปได้ว่าเขาบางครั้งบางทีเขาอาจจะ เหมือนกับว่ามีความคิดของตัวเองสูงนะในการสื่อสารก็จะต้องใช้ความทักษะนะศิลปะในการสื่อสารสักนิดหนึ่งนะคะ ต่อมาค่ะปัญหาอุปสรรคคุณมีไหมนะแน่นอนแหละมีแน่ๆในส่วนของความอึดอัดใจแล้วมีอะไรอีกไหมดูจากพลังงาน ปัญหาอุปสรรคอาจจะเป็นไปได้ว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณคาดหวังว่ามันอาจจะต้องสมบูรณ์แบบแล้วมันยังไม่สมบูรณ์มันก็เลยอาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบว่าเหมือนกังวลใจบ้างแต่ต้องขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะคุณทำได้อยู่แล้วนะเมื่อคุณเชื่อมั่นทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปได้นะคะ ความรักกันบ้างค่ะความรักเป็นอย่างไรบ้างในเดือนตุลาคมนี้ความรักถ้าคุณโสดอยู่จะมีคนเข้ามาหาอย่างไม่หยุดไม่หย่อน <laughs> นะหรือคนที่สถานะไม่ชัดเจนก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งมีคู่อยู่แล้วนะมันเหมือนกับจะมีคนเข้ามาหาช่วงนี้เสน่ห์อาจจะแรงนิดหนึ่งนะแล้วก็คู่ของคุณก็เช่นเดียวกันอาจจะเสน่ห์แรง เยอะนิดหนึ่งเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วเติมพลังความรักดีๆให้แก่กันและกันไว้ไม่มีอะไรทำอะไรคุณได้เนาะ ต่อมาค่ะเรื่องของสิ่งที่จะต้องระมัดระวังมีอะไรกันบ้างนะดูจากพลังงานช่วงเวลานี้อาจจะทำงานเยอะทำงานเหนื่อยมีหลายสิ่งหลายอย่างต้องรับผิดชอบอาจจะรู้สึกเหงาๆนิดนึงหรือเป็นไปได้ว่าคนที่อยู่รอบตัวคุณก็อาจจะแบบมีชีวิตของเขาเหมือนกันหรือว่าไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆเยอะจนทำให้คุณเหงาๆบางครั้งบางทีหรือบางครั้งบางทีต้องบอกว่าทำคุณคนไม่ขึ้นเนาะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจแต่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วคุณงามความดีของคุณไม่ไปไหนนะการที่คุณกระทำความดีนั้นเป็นความดีแล้วนะส่วนเขาไม่เห็นความดีของคุณนั้นเป็นกรรมของเขาเพราะฉะนั้นแล้วขอให้คุณดีใจว่าคุณได้ทำความดีดีกว่านะมากกว่าการที่จะต้องร้องขอหรือว่าเรารอคอยให้เขามาเห็นความดีของคุณแค่คุณดีใจว่าคุณได้ทำความดีนี่คือความดีและความดีเกิดขึ้นกับคุณทันทีเนาะนะคะต่อมาค่ะในเรื่องของ ความเจริญรุ่งเรืองของคุณบ้างดูจากพลังงานมีโอกาสใหม่ๆมีสิ่งดี มีสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนในเดือนตุลาคมนี้นะเหมือนจะมีโอกาสดีๆข่าวดีสิ่งดีๆโชคดีโชคลาภอะไรดีๆเข้ามาสู่ชีวิตคุณนะเหมือนจะได้อะไรใหม่ๆดีๆที่ส่งเสริมทำให้ชีวิตของคุณดีชีวิตของคุณปังนะในเรื่องของการงานกันบ้างค่ะการงานจะเป็นอย่างไรกันบ้างช่วงเวลานี้ในเดือนตุลาคมเป็นไปได้ว่า คุณอาจจะมีเรื่องให้ต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะซึ่งการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเหล่านี้มันจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นทำให้หน้าที่การงานของคุณเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นเป็นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะต่อมาค่ะเรื่องของโชคลาภกันบ้างมีโชคมีลาภไหมเมื่อกี้เหมือนจะมีโชคมีลาภแล้วนะไพ่ขึ้นพลังงานอย่างนี้ค่ะถ้าเกิดคุณอยู่ในสายบุญนะ คิดดีพูดดีทำดี มีโอกาสเหลือเกินว่าโชคลาภจะมาหาคุณ มีโอกาสเหลือเกินว่าโชคลาภจะวิ่งมาหาคุณ มีโอกาสเหลือเกินว่าโชคลาภจะเข้ามาในชีวิตคุณมากมาย เพราะฉะนั้นแล้ว คิดดีพูดดีทำดีเข้าไว้นะสร้างบุญสร้างกุศลเข้าไว้ อยู่ในบุญเข้าไว้แล้วโชคลาภจะวิ่งมาหาคุณนะต้องบอกเลยมันขึ้นอยู่กับกำลังบุญของคุณเลยนะ ขึ้นอยู่กับแรงบุญของคุณเลยนะทำมากขนาดไหนได้มากขนาดนั้น ไม่ทำเลยก็ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นแล้วสร้างบุญสร้างกุศลเยอะๆค่ะนะสุดท้ายแล้วค่ะนะภาพรวมเป็นอย่างไรมีอะไรที่ต้องระวังหรือเปล่าดูจากพลังงานเนี่ย มันเหมือนกับว่าช่วงเวลานี้ในเดือนตุลาคมเหมือนคุณอะไรที่คุณวางแผนไว้ว่าอยากจะทำเนี่ยมีโอกาสได้ทำมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนช่วยเหลือเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยให้สื่อสารดีๆระวังมีปัญหากับผู้ใหญ่แค่นั้นเองถ้าเกิดว่าพูดดีคิดดีทำดีไม่มีปัญหากับผู้ใหญ่นะชีวิตจะไปไกลมากเลยแต่ถ้าเกิดว่าติดปัญหาเนี่ยหรือมีปัญหากับผู้ใหญ่หรือมีความรู้สึกไม่ดีกับผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะส่งผลกับชีวิตคุณได้เพราะฉะนั้นแล้วพยายามอ่อนน้อมเข้าไว้นะและชีวิตของคุณจะไปได้ไกลเลยทีเดียวนะคะโอเคค่ะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะชาวลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลนะในเดือนตุลาคมก็หวังว่าจะสร้างพลังกำลังใจดีๆเป็นแนวทางเป็น guideline ในการใช้ชีวิตให้กับคุณได้ไม่มากก็น้อยสำหรับใครที่จะดูส่วนตัวนะก็อย่าลืมนะทักมาที่ Line Official ก่อนมาจองคิวกันก่อนนะแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะสร้างพลังกำลังใจดีๆให้กับคุณได้ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดใจกดกริ่งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนโชคดีมีความสุขมีพลังกายพลังใจที่เข้มแข็งแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย